กราบสวัสดีครับบรรดาป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนครับ บ่ว่าอยู่ใก้อยู่ไก๋นะครับเนาะ วันนี้ก็มาปะกับลุง kasem sereesak เหมือนเก่าเหมือนเดิม วันนี้นะครับ ได้ปั่นรถจักรยานนะครับ ออกกำลังกาย มาถึงบ้านม่อนนะครับ บ้านม่อน อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะ ก็มาปะใส่วัดวัดนึ่งนะครับ ก็ฮู้สึกว่าวัดเปิ้นก็ร่มรื่นดีนะครับ ก็ไป เอาไปแอ่วไปชม ผ่อในวัดเปิ้นมันมีหยังพ่องนะครับ ไป ไปตวยกั๋นไป วัดธรรมจาริกห้วยบงครับ เนี่ยครับ มีสถูปอย่างนี้หมดอะครับ ดู เจ้าตากสินเนาะครับ สามกษัตริย์ มีหั้น หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ
มาหมดอ่ะ มาทุกทิศเนาะ
ผ่านไปผ่านมาเขาดูแลบ้านดู เข้ามาแอ่วมาเยี่ยมก็เลยเป๋นเจ้าภาพอะ
อ๋อ
มีเจ้าภาพหมดเนาะ
เนี่ย
สร้างนั้นสร้างนี้นะ ไม่ใช่เอา มีเจ้าภาพมารับ ทำให้ เนี่ย เขาเป๋นคน เขาเป๋นแม่ปูนทำมาแถวด้านหลังปู้น
เคยเข้าไป
น้ำแม่ทา บันได บันไดนาค
บันไดนาค
วัดเฮานี่ 5 ไร่เนี่ย
5 ไร่
ตางบนนี่ 10 ไร่
บนตี้เดียวกั๋นนะฮะ บนว่า
ไปตี้เดียว
ผมก็ไปเตียงแล้วเหรอ
บน
เป๋นภาพเนาะ
10 ไร่ อันนี้ 5 ไร่ ไปพูดนี้นะ
ไปสร้าง ไปสร้างว่ามันเต็มให้ด้วยเนี่ย
โอ้ ตรงนี้เนี่ยกะ ทุกเจ๊ามาก็เจริญสติ ทำไปออกกำลังอะ เหมือนกัน
เป็นที่ไปด้วยเนี่ย นี่นะ ข้างบนข้างลุ่ม บางคนก็เปิ้นทองหมูมี พระมีอย่างหมดเนาะ มีกุฏิอะเนาะ แต่ได้มันมีคนอยู่
โอ้ ป่าไม้
ไปบ้านถึงเนาะ มันเดียวเนาะ
อึกหนาขนาดเน้อครับ
ถึงอยู่นะ 80 ปลายนะ 82
นี่บริเวณวัดครับ บ่ฮู้จะบรรยายอย่างใดเนาะครับ ครับ มันเป็นบริเวณวัด แล้วก็
สมัยนั้นก็บ่ต้องจะสูงแล้ว มันหกน่ะ มันน่ะ เล็ก ไปดูนาค นาคข้างหลังน่ะ ปะ
บันไดลงไป น้ำแม่ทาเนี่ย
ครับ ครับ แม่ทาเนี่ย ครับ เนี่ย น้ำตรงโคตรบ้านผมพุ้นน่ะ
เออ หน้าต่างนั่น
โอ้ย ขี้ลมไหนกะ ฮะ
เขาว่า
โอ้ ก็คนสร้างไหนเนี่ย
เนี่ย
คนสร้างเนี่ย 30 กว่าปี๋เลยอะ
เดี๋ยวแอ่วบันไดพญานาคก่อน
หอฉันก็มีอะ เห็นไหม หอฉันว่ะ
นี่
เนี่ย
อ๋อ โอ้ บริเวณวัดนี่กว้างนักแกเนอะครับ
15 ไร่
เป็นบล็อกออกแอกครับ ลุ่มๆ บนๆ เนาะครับ
ห้องน้ำมันคือปุ่นน่ะ
คือด้านหลังครับ ตี้จะมาลงเถิงขั้นไดนาคอะครับ โอ้ นี่ต๋อนลงครับ ย้อนแสงหน่อยครับ
ไหนกวมได้ถ่าย
นะครับ นี่ก็น้ำแม่ทาแหละครับ
งามเหรอ
มาถึงน้ำแม่ทาแล้ว
C'est toi qui dis ça, Kim ? C'est l'hôpital qui se fout de la charité.
น้ำไม่ใส่นี่เหรอ
ยกไว้จอสักกำเนาะ ถ้ามีอย่างอี้ผ่านจอเนี่ยนะ เนี่ยลำไยกูปีนะ
โอ้ ดังดี ดังดี
ได้ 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 สามครั้งเท่านั้น
ใช่
ตีสามครั้ง โอเค
แตกเลย
<laughs>
แตกเลย
นี่ครับ น้ำแม่ทาตางเพครับ ไหลจากตางเพเนาะครับ ไปถูไปตางบ้านทาใต้นะครับเนาะ ถูไปตางเบาะศาลาแม่ทา ทากาด ทาหยังปู๊นนะครับ โอ้ ยาวพอสมควรเด้อครับ
ถ่ายรูปไปเลย เอาไปโชว์ที่ฝรั่งเศส
จะทำบ้าน
เอาไปยืนก่อนนะ ถ่ายรูป
จะให้คุณอีททำ ช่างมาทำเลย เอาไว้จากประตูบ้าน หน้าบ้านไปเลย เอาไปถึงโน่นบ้าน ในบ้านเลย
จะมีบางฝรั่งมาจากทัวร์จาก
โอ้ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปอี้ก่อนนะครับ ขอจบไปอี้ก่อนนะครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า ก็จะไปลืมครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อลุง kasem sereesak ตวยนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณแหมกำนะครับ ตี้ติดตาม ตี้ผ่อ ตี้ชมนะครับ คลิปของลุง kasem sereesak ตั้งแต่ต้นจ๋นจบอะครับ ก็ขอขอบคุณครับ ช่วงนี้ก็สวัสดีครับ